ครับ ต่อไปนี้เป็นการสาธิต Windows Shortcut นะครับ โดยใช้ปุ่ม Windows ร่วมกับปุ่มอื่นๆนะครับ งานแรกนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะดู Desktop นะฮะ โดยที่ไม่ต้องปิด Windows ทั้งหมด ให้กด Windows แล้วกดปุ่ม Space Bar นะครับ มันก็จะเห็น Desktop ของเครื่องได้นะครับ ปล่อยนะครับ ต่อไปนะครับ สมมุติว่าผมต้องการย้าย Active Windows นะครับ ตอนนี้ Active Windows ผมนะฮะ
ฮัลโหล
คือเป็นจอนี้นะครับ เป็น Active Windows นะ จอนี้เป็น Active Windows อยู่ด้านขวา เราอยากจะย้ายไปด้านซ้ายนะครับ
มีน้อย
ก็วิธีทำก็คือกดปุ่ม Windows นะฮะ
ยังไง
แล้วกดปุ่ม Shift นะครับ แล้วก็ปุ่ม
ระยองพาณิชย์อ่า
Arrow Left นะครับ ครับ
แล้วเขาเปิดสาขาไหนอ่ะ
ได้ย้ายไปด้านซ้ายแล้วครับ ถ้าย้ายกลับไปด้านขวาก็ Arrow Right ก็ย้ายกลับไปด้านขวารวดเร็วดีนะครับ
อ๋อบัญชีธุรกิจคอมมันรับไปแล้ว
ทีนี้ปุ่มต่อไปนะครับ
ใช่
ถ้าสมมุติว่า ผมอยากจะย่อจอให้เล็กลงนะครับ
ก็ก็บัญชี อ๋อเดี๋ยวก่อนบัญชี
ก็ให้กดปุ่ม
ธุรกิจคอมแล้วจะไปฝึกอะไรอ่ะ
Windows นะครับ ค้างไว้แล้วกดปุ่ม
ไม่รู้
Down นะครับ
อ๋อ
นะฮะ
แล้วกี่คนอ่ะ
จะเห็นว่าจอย่อลงไปแล้วนะครับ
คนเดียว
ดูใหม่อีกทีนะครับ ถ้า Arrow up นะฮะ จะเต็มจอ Arrow down จะย่อจอลงมานะครับ เห็นไหมฮะ
อ๋อ
ปกติเวลาเราต้องการเปลี่ยนแอปพลิเคชันนะฮะ ส่วนมากเรามักจะใช้ปุ่ม
ต้องลองดูเดี๋ยวไปดูถามเก๋ๆก่อน
Alternative กับ Tab ใช่ไหมที่เรารับการสอนมานะฮะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถย้ายแอปพลิเคชันไปได้เรื่อยๆนะฮะ
พี อาร์ หรือว่าจะไปอยู่ช่วย
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ Windows นะฮะ
ธุรการธุรกิจคอม
แล้วก็ Tab นะฮะ
อืมอืมมันก็มีจากหน่วย
มันจะได้เอฟเฟกต์ใหม่
ที่จะพอไป
ซึ่งดูดีขึ้นนะครับ
ฝากเขาได้ครับ
สรุปนะครับ ถ้า Windows นะ ปุ่ม Windows บวก Home เนี่ยนะครับ จะเป็นการปิด Windows อื่น ยกเว้น Active Windows นะครับ อันนี้ไม่ได้สาธิตให้ดูนะครับ Windows Space ก็คือเป็นการโชว์ Background นะฮะหรือ Desktop นะครับ Windows Up Arrow นะครับ เป็นการ Maximize Win Shift Windows Up Arrow Maximize Active Window Vertical นะครับ อันนี้ไม่ได้สาธิตดูนะครับ Windows Down อันนี้เป็นการ Minimize Windows Left Right Arrow นะฮะ ก็เป็นการ Dock Windows ไปที่ด้านข้างนะครับ อันนี้ไม่ได้สาธิตดู แต่อีกอันหนึ่งก็คือ Windows Shift Left Right Arrow เป็นการ Move Windows ไปซ้ายขวานะครับ อีกอันหนึ่งที่ไม่มีในนี้ก็คือ Windows แล้วก็ Tab นะครับ เป็นการเปลี่ยนแอปพลิเคชัน เปลี่ยน Active Application นะครับ สวัสดีครับ